เมื่อเรา เข้าใจตรงนั้นเราก็มาทำน้ำมังคุดขวดที่ว่านี่นะฮะโดยใช้แก้ไขปัญหาตามที่เราต้องการครับแล้วก็ตั้งชื่อว่า My Health นะฮะ My Health คนที่รู้ภาษาอังกฤษเขานี่สะกดผิดนี่ใช่ไหมต้องมี HEALTH ใช่ไหมครับ แน่ ใช่รู้ภาษาอังกฤษนี่เนาะ โอเคแต่ว่าถ้าเราใส่สะกดให้ถูกอย.เขาจะไม่ให้ตั้งชื่อเพราะมันเป็นการสื่อมากเกินไปนะครับก็ใช้คำพ้องเสียงแปลว่าสุขภาพของฉันนะครับแล้วเราก็เอาสิ่งที่สกัดได้จากน้ำมังคุดที่เราทำเนี่ย มาวัดระดับ interleukin 1นะเราก็จะพบว่า เจาะเลือด ปกติคนปกติมานะครับ เอามาวัด interleukin 1แล้วก็ให้มันอยู่ที่ระดับปกติคือ100นะแล้วก็ใส่สารเข้าไป สารตัวที่เป็นส่วนหนึ่งของแบคทีเรียเข้าไป ในหลอดทดลอง เพื่อให้เกิดอาการอักเสบเหมือนกับในการอักเสบในร่างกาย interleukin 1มันก็จะกระโดดขึ้นไปที่124แล้วก็หยดสารที่เราสกัดจากน้ำมังคุดของเราเข้าไปทีละนิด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 เพื่อจะดูว่าเราจะสามารถลด interleukin 1ลงมาได้หรือไม่นะครับเราก็พบว่านี่คือกราฟที่เราได้นะฮะ แล้วก็เฉลี่ยแล้วมันก็ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆลดลงมา โดยใช้ 0.001 นะส่วนใน1ล้านส่วน 0.005 0.01 0.05 0.01 0.5 ส่วนในล้าน ppm นะ 0.5 ส่วนในล้านปรับ124 ลงมาอยู่ที่100ลดความไม่ปกติ การมี interleukin สูงเกินไปสู่ระดับปกติได้ เพียง 0.5 ส่วนเปรียบเหมือนอะไรถ้าเอาเม็ดเลือดขาวมา1ล้านเม็ด หยดที่เราสกัดได้จากน้ำมังคุดเข้าไป ครึ่งเม็ด หรือน้ำ1หยดในแท้งใหญ่ๆ1แท้ง นะก็สามารถที่จะปรับ interleukin 1จากที่ผิดปกติมาสู่ระดับปกติได้ นะปริมาณที่ใช้น้อยเหลือเกิน เราก็สามารถแก้อาการผิดปกติในร่างกายซึ่งเกิดจาก autoimmune เกิดจากการแพ้ภูมิตัวเองได้ เรื่องนี้ตื่นเต้นไหมผมเห็นตรงนี้ก็โอ้โห นะทำไมใช้นิดเดียวและนี่คือสาเหตุที่ผลิตภัณฑ์พวกนี้ตอบสนองต่อความผิดปกติในร่างกายอย่างฉมังอย่างรวดเร็วมากนะครับโอเคต่อมาครับเราให้ ดื่มน้ำมังคุดขวดที่เมื่อกี้นะฮะวันละ1ขวด แล้วก็วัด interleukin 2 interleukin 2เมื่อกี้คืออะไรนะฮะสำหรับคนที่หลับไปแล้วกรุณาตื่นขึ้นมาตอบ คืออะไรคือสิ่งที่ เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาแล้วทำให้เม็ดเลือดขาวมีความสามารถเขมือบสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสแม้กระทั่งเซลล์มะเร็งใช่ไม่ใช่นะครับถ้า interleukin 2ถ้าจะให้ดีมันต้องเพิ่มหรือลดต้องเพิ่มนะครับโอเคครับดื่มวันละขวดครับเราจะพบว่าวันที่0ระดับ interleukin 2มันวัดได้แค่นี้ต่ำกว่า2พิโคแกรม per ml พิโคแกรมคืออะไรครับ1คูณ10ยกกำลังลบ11นะน้อยมากแต่เราก็วัดได้นะฮะ หรือ 0.0000001 กรัมผมพูดกี่ศูนย์ ใช่ไหม10ศูนย์ใช่ไหมเราถึง1ตามมานะครับก็ เราก็พบว่าเดิมทีเนี่ยมันต่ำกว่า2กินวันละขวด ถึงวันที่3วัดเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเราก็พบว่า interleukin 2เพิ่มเข้าไปถึงเกือบ10เพิ่มขึ้น 500% หมายความว่าไงอ่ะ เดิมทีภูมิต้านทานในร่างกายมันอยู่แค่เนี้ย กินคนละวันขวดวันขวด ภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นไปเป็น 500% คือ5เท่าอ่ะ หมายความว่ายังไงอ่ะเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสเข้าสู่ร่างกายเราจัดการกับมันได้ ด้วยประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น5เท่าอ่ะ มะเร็งเกิดขึ้นในร่างกายเราสามารถจัดการได้ด้วยประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น5เท่าอ่ะตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมครับไอ้ตรวจเลือดตรงนี้ทำให้เรานอนไม่หลับเลยนะแล้วก็วันที่6ครับมันขึ้นไป 600% วันที่10ครับขึ้นไป 700% และอย่างที่ผมบอกถ้ามันขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเกิด ผลข้างเคียงเกิดขึ้นพอวันมาวัดวันที่15ปรากฏว่ามันลงไปนะครับ ในจำนวนคนที่8คนนะเราจะพบว่ามันขึ้นไป แกว่งอยู่นิดหน่อยแล้วก็ลดลงมานะครับแล้วสภาพที่ลดลงมานั้นมันก็ค่อยๆลดแล้วก็ถึงจุดหนึ่งมันก็จะไม่ลดต่อนะครับ ในคนที่กิน21วันวันละขวดเนี่ยตลอดระยะเวลาที่ใช้อยู่เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดขาวมี interleukin 2นะมี interleukin 2สูงกว่าปกติก่อนที่เขากินทุกวันนะครับ ก็หมายความว่าตลอดเวลาที่เขากินน้ำมังคุดนั้นเขาจะมีภูมิต้านทานในร่างกายมากกว่าคนที่ไม่ได้กินหรือคนที่ยังไม่ได้กินตอนที่เขาไม่ได้กินตลอดเวลานะครับ ทีนี้เราพูดถึงว่า interleukin 2ว่าเป็นสิ่งที่สร้างภูมิต้านทานกับร่างกายแล้วจริงๆนั่นเป็นเพียงทฤษฎีทางภูมิคุ้มกันวิทยา หรือเปล่าหรือมีการเอา interleukin 1 interleukin 2ไปใช้จริงๆหรือยังนะครับ ปรากฏว่า interleukin 2เนี่ยเป็นยาอยู่แล้ว นะ เป็นยาซึ่งอย.อเมริกาให้ใช้เป็นยาฉีดเข้าเส้นเลือดและใต้ผิวหนังเพื่อรักษามะเร็ง เข็มหนึ่ง 30,000 บาทถึง 40,000 บาท คนบินไปอเมริกาเพื่อรักษามะเร็งด้วย interleukin 2 เกือบล้าน แต่ละครั้งเป็นเกือบล้านนะครับ บริษัทหนึ่งคือบริษัทโนวาซิสเนี่ยปี 05 ขายได้ 4,300 ล้านบาท ประสิทธิภาพสูงมากแต่มีผลข้างเคียง เนื่องจากว่าต้องใช้มากเราก็ไม่รู้ว่ามากเท่าไหร่ถึงจะพอ ก็คือเกิดการใช้มากเกินไปนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ เราต้องไปฉีด interleukin 1 interleukin 2 อีกหรือเปล่า ต้องไปไหม เพราะฉะนั้นเราทำยังไงครับ เราบิมเช้า บิมเย็น ใช่ไหมบิมเช้า บิมเย็น หรือจะบิมเย็น บิมเช้า บิมค่ำบิมดึก ตื่นขึ้นมาบิม ก็ยังได้นะสิ่งที่ทำให้เกิดก็คือว่าเพิ่มขึ้น 3-4 เท่าในเวลา 3 วัน โดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆใช่ไหม เพราะมันไม่มีทางเพิ่มขึ้นไปเกินจนเกิดผลข้างเคียงใช่ไหมครับ เมื่อกี้เรามีข้อมูลชัดเจนยืนยันใช่ไหมนะฮะ ในขณะเดียวกัน เราก็สามารถลดอาการต่างๆที่เกิดจากการแพ้ภูมิตัวเองได้ด้วยใช่ไหม ถูกไหมเพราะเราลดอะไรครับลด interleukin 1 ตื่นเต้นไหมครับ เห็นไหมฮะแคปซูลผลิตภัณฑ์น้ำมังคุดของเรากำลังสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลให้กับเรา ต่อต้านสิ่งแปลกปลอมที่เราไม่พึงปรารถนาได้อย่างฉมังมากโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆในขณะเดียวกันก็ลด อาการที่เกิดจากการแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลายที่เรียกว่า autoimmune disease ได้หมดเลย สะเก็ดเงินข้อเข่าอักเสบตับเสื่อมไตวายเบาหวานประสาท เสียพูดไม่ออกอย่างเงี้ย ทั้งหมดเนี่ยมันแก้ได้หมดเลยนะครับและนี่ก็ไม่ได้โม้นี่คือข้อมูลทางวิทยาศาสตร์แล้วก็เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นนะครับ เราเชื่อว่า สิ่งที่เราพบครั้งนี้จะเป็นการเปิดแนวทางใหม่สำหรับการดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืนที่จะทำให้ร่างกายสามารถยืนหยัดต่อสู้กับโรคทั้งหลายได้ อย่างไรก็ตามครับ Operation BIM เนี่ยเป็นเพียงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากำหนดว่าไม่สามารถกล่าวอ้างว่าช่วยลดบรรเทาแก้ไขหรือรักษาการผิดปกติต่างๆของร่างกายได้เพราะคำจำกัดความของอาหารของอย.ก็คือทำให้ร่างกายทำให้อิ่มทำให้แข็งแรงขึ้นแค่นั้นเองนะครับ แล้วเราจะพูดอย่างไรล่ะถึงจะให้มีการรู้กันแล้วก็เกิดการเอาไปใช้ เราก็บอกว่าจากผลการวิจัยของคณะนักวิจัย Operation BIM ซึ่งเราทำให้เราสามารถกล่าวได้ว่าผลิตภัณฑ์ Operation BIM ซึ่งเป็นอาหารทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงจากการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุลพูดได้ไม่ได้ ได้ไหมครับ มีข้อมูลยืนยันไหม มีนะครับร่างกายจึงสามารถต่อสู้และป้องกันอาการผิดปกติทั้งหลายได้ ใช่ไหมครับนะฮะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งผมผ่านไปนี่เป็นการโฆษณาแล้วล่ะขอโทษทีนะก็เป็นแคปซูลขึ้นมานะก็มีแคปซูลสำหรับใช้ทั่วๆไปสำหรับเบาหวานสำหรับเกล็ดเงินข้อเข่าเสร็จก็หลายชุดไปดูข้างนอกแล้วกันนะครับนอกจากนี้แล้วก็หันกลับมาดูน้ำมังคุดของเราอีกครั้งหนึ่ง น้ำมังคุดขวดนี้นะฮะเดิมทีก็เป็นขวดแก้วเขาบอกว่าหนักไปแล้วก็แตกง่ายแล้วก็ทำให้มันเป็นซองนะครับทำให้เป็นซองแต่ขนาดการบรรจุก็เท่ากันนะ300 ml แต่คนก็บอกว่ามันเบาก็จริงแต่แหมซองจะก สำหรับใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะ ก็ไม่เป็นไร โอเคที่จำหน่ายในต่างประเทศนะครับ ก็มี ในอเมริกาในแคนาดาขวดเดียวกันชื่อว่า My Life นะครับ ในมาเลเซียในสิงคโปร์ในบรูไนในอินโดนีเซียในไต้หวันนะครับชื่อว่า My Health เหมือนกันแต่มี VIP ติดอยู่ด้วยนะครับ วันที่ 12 ผมก็จะไปบรรยาย เกี่ยวกับน้ำมังคุดขวดนี้ที่มาเลเซียนะครับ ให้กับบริษัทที่จำหน่ายของเราอยู่ในประเทศเหล่านี้นะครับโอเคแล้วก็ในรัสเซียในอุซเบกิสถานและในคาซัคสถานชื่อว่า Juice King Juice King ราชาแห่ง น้ำเครื่องดื่มนะครับ
Здравствуйте, это я, ваш гид Mangosteen. В этой презентации я расскажу вам о том, как с моим соком Juice King вы сможете построить свой успешный бизнес рекомендаций. Это интересно, просто и крайне выгодно. Для того, чтобы начать этот бизнес, вы сами должны употреблять сок королей. Только так вы почувствуете его оздоравливающую силу и сможете рассказать о ней всем, кому захотите. Juice King продается упаковками, состоящими из двух или пяти мини-паков. А мини-пак – это 6 бутылочек сока по 0,33 литра. Очень красивых и очень удобных. Стоит один мини-пак для партнера $90. Упаковка из двух мини-паков называется Стандарт Пак.
ดูราคานะ ครับ
В нее входит 12 бутылок сока. Стоит он, соответственно, $180. А упаковка из пяти мини-паков называется Super Present Pack и реализуется корпорацией по цене $450. При покупке такого набора вы получите еще один мини-пак с
ครับ นั่งอยู่ข้างหน้า ช่วยแปลหน่อยเมื่อกี้ ที่ผมให้ดูก็เพราะว่าอยากจะให้รู้ว่าที่ในประเทศในเครือรัสเซียเนี่ย สหภาพรัสเซียเนี่ยก็ขายกันเท่าไหร่ใครจับความได้บ้าง6 ขวดเท่าไหร่นะ6 ขวด180 เหรียญ1 ขวดเท่าไหร่ คูณเท่าไหร่15 เหรียญใช่ไหมคูณ30เข้าไปขวดละ450 บาท ขวดละ450 บาทนะของเรา250นะฮะ เราก็จะมีการจำหน่ายในอิตาลีในสหภาพยุโรปแล้วก็ไตรมาสที่4ครับ ปีนี้นะครับ